มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิลลี่เหงียนโต้ปูมัณฑนา พูดไม่เป็นความจริง ฟาดกลับสุดจี๊ด เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกา ลูกหมีรัศมี และเจ้าหนี้รายอื่นๆ รวมถึงนักแสดงลิลลี่เหงียน เดินทางมาที่สำนักงานทนายเดชา เพื่อแต่งตั้งทนายฟ้องลูกหนี้ เพราะว่าถูกคู่กรณีข่มขู่ว่าไม่ได้เงินแถมจะต้องติดคุก สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นางแบบสาวลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรีแถลงข่าวว่าถูกอดีตดาราแล้วก็นางงาม มีสามีเป็นนักการเมือง ยืมเงินแล้วจ่ายเช็คเด้ง สองล้านบาท ที่ผ่านมามีการทวงถามแล้วแต่ไม่ได้คืน ต่อมาปูมัณฑนาหิมะทองคำ และนายหานภักดีหานหิมะทองคำ สามีได้มอบหมายให้ทนายประมาณเลืองวัฒนวณิชเข้ามาช่วยดูแลคดีนี้นะคะ และมีการโต้ตอบอีกฝ่ายว่ามีการเก็บดอกเบี้ยไม่เป็นธรรม และนำเรื่องไปออกสื่อจนทำให้เกิดความเสียหายต่อคนในครอบครัวด้วยค่ะ โดยลิลลี่เหงียนนะคะเปิดใจว่าวันนี้ปูมัณฑนาได้พูดถึงว่าลิลลี่ได้พามิจฉาชีพเข้ามาทำให้ปูสูญเสียเงินถึง ห้าแสน บาท ตนจะมาขอชี้แจงตรงนี้ว่ามันไม่เป็นความจริง คนที่เสียเงินคือเธอ เพื่อที่จะช่วยปู ซึ่งเธอจะขอฝากข้อความนี้ถึงปูมัณฑนาให้ฟัง ทุกอย่างที่เธอได้พูดออกไปมันคือความจริง โดยเริ่มต้นคนที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นมิจฉาชีพ คือตนเองรู้จักพี่กอไก่ในร้านร้านอาหารร้านหนึ่ง แล้วบังเอิญเจอกันแลกไลน์คุยกัน แต่ไม่สนิทสนมอะไรกันเนื่องจากพี่กอไก่คนนี้ เคยดูข่าวที่ลี่เคยถูกโกง ห้าสิบ ล้านบาท จากนั้นประมาณเดือนที่แล้วปูได้แจ้งว่าพี่ปูถูกโกงที่ดินร้อยล้าน ปูก็เครียดมากๆก็เลยชวนลิลลี่ไปทานข้าวด้วยกันที่ทองหล่อ แต่ตัวลิลลี่เองได้นัดพี่กอไก่คนนี้ไว้แล้ว ซึ่งพี่กอไก่คนนี้โทรมาหาลิลลี่ว่าพี่อกหักพี่เสียใจไม่มีเพื่อน ลี่ก็เลยชวนมากินข้าวและมาเจอกับพี่ปู พออยู่ร้านอาหารพี่ปูบอกว่าพี่ปูถูกโกงที่ดินหนึ่งร้อยล้านบาท และพี่กอไก่ก็เสนอช่วยพี่ปูเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน วันนั้นหนูก็เป็นพยานได้ พี่ปูพี่กอไก่บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยนะ ไม่ต้องเสียเงินอะไรเลย จากนั้นพี่ปูก็นัดไปเจอที่ร้านอาหารอิตาเลียนแห่งหนึ่ง พอเจอกันหนูก็ไม่ได้สนิทกับพี่กอไก่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก่อนหน้านั้นพี่กอไก่บอกว่าไม่มีการเสียเงินใดๆทั้งสิ้น แต่พอคุยกันแล้วบอกว่ามีค่าดำเนินการกับผู้ใหญ่จำนวนเงิน สี่แสน บาท แต่พี่กอไก่คนนี้ได้บอกว่าพูดกับผู้ใหญ่แล้วมันเสียคำพูด ต้องเอาเงินให้เขา สี่แสน แต่อยู่ๆพี่กอไก่ก็โอนเงินจากบัญชีตัวเองไปให้ผู้ใหญ่ที่อ้างว่าจะช่วยพี่ปู พอเขาโอนเงินไปให้ผู้ใหญ่ เราขอดูสลิป เขาก็ให้ดูสลิปแป๊บเดียว แล้วก็ขอให้หนู ซึ่งก็คือลิลลี่โอนให้พี่กอไก่ หนึ่งแสน ด้วย ตอนนั้นลิลลี่เองโชว์เงินในบัญชีว่าเหลือแค่ สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งไม่มีศักยภาพจะช่วยเหลือได้ แต่พี่กอไก่พยายามให้หนูช่วยเพื่อการันตีให้พี่ปู แต่เมื่อดำเนินการไปแล้วนั้น ก็พยายามเลื่อนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นลูกชายของหนูเข้าโรงพยาบาล หนูต้องเอาเงินส่วนตัวไปจ่ายค่าประกันให้ลูกชาย แต่พี่ปูก็มาหลอกหนูว่าน้องพี่ลี่ขอยืมเงินหน่อย ขอยืม เจ็ดหมื่น บาท เดี๋ยวพี่จะคืนตอนเย็น เพราะพี่จะเอาเงินไปทำสัญญา ก่อนหน้านี้พี่ปูยืมเงินหนูรวมกันแล้วทั้งหมด แปดแสน บาท โดยเงินก้อนนั้นได้คืนมาแล้ว สองแสน เมื่อมารวมยอดล่าสุดทั้งหมดก็ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท แล้วพี่ปูมาทำร้ายจิตใจหนู หนูไม่โอเค ตอนนี้หนูไม่สนใจเลยกับเงินที่เป็นหนี้ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาหนูโดนโกงตั้งร้อยล้าน หนูยังไม่สนใจกับไอ้แค่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาท ถ้าพี่หน้าด้านพอ โดยไม่ต้องพูดให้มันยืดเยื้อ เพราะว่าหนูเบื่อกับคำว่าเดี๋ยวก่อนรอก่อน เพราะหนูเป็นคนทวงหนี้คนไม่เก่ง เพราะไม่งั้นคงไม่สูญเสียเงินไปมากขนาดนี้ พี่ก็พูดมาเลย หนูยกหนี้ให้เลย ถือว่าหนูทำบุญ แล้วออกไปจากชีวิตหนูสักที หวังว่าบุญคุณครั้งนี้จะส่งผลให้พี่มีดวงตาเห็นธรรม แล้วถ้าสิ่งไหนที่หนูพูดไม่จริง พี่กล้าออกมาพูดความจริงเรื่องของหนูหรือเปล่า ถ้าพี่ฟ้องมาหนูฟ้องกลับนะ ไม่รับคำขอโทษ ขอรับเป็นเงินสด จะบอกว่าลี่โกรธลี่เสียใจ แล้วก็ไม่ยุติธรรมกับลี่เลย ไม่โอเค ถ้าคำพูดของลี่มันไปสะกิดจิตใจของพี่และพี่หาน ถ้าพี่ฟ้องหนู หนูก็ฟ้องพี่กลับเหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ